ตอนนี้ก็ ขับหายายท่านมาเรื่อยๆ รู้สึกว่าบ้านหลังนี้จะคุ้นๆนะให้จอดก่อน น่าจะ นี่นะ น่าจะหลังนี้คุณยายกันนอนอยู่เนี่ย จอดเดี๋ยวลงไปหากันหน่อย
เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตามช่อง ช่วยกดติดตามนะคะ
ตอนนี้ อาตมาก็ได้เดินทางออกมานะเพื่อที่จะไป บ้านของคุณยายท่านหนึ่ง นะเมื่อ3 ปีที่แล้ว นะเคยไป ช่วยเหลือคุณยายท่าน นะเป็นคุณวันนี้อาตมาเนี่ยนะมาจากวัดเจ้าเจ็ดในอำเภอเสนานะอาไกลหน่อยนะ ก็มาทำกิจกรรมโครงการปันน้ำใจ ปันน้ำใจก็คืออาตมามีปันน้ำมีน้ำใจมาให้นะมีสิ่งของมาให้ยายนะเอาสิ่งของมาให้ยายหน่อย ยายซึ่ง อยู่คนเดียว ไม่มี ญาติพี่น้อง นะซึ่ง ก็ไม่ได้เจอคุณยายกันมา3 ปีแล้ว นะจริงๆวันนี้ก็ จำทาง ก็ไม่ได้ นะแล้วก็จำบ้านก็ไม่ได้ แต่ว่า จำได้ว่าเมื่อ3 ปีก่อนเนี่ย เคยมาในช่วงของวันสงกรานต์ นะนั้นช่วงนี้ก็เป็นวันสงกรานต์พอดี ก็เลยอยากจะมาหาคุณยายแกอีกสักครั้งหนึ่ง นะเดี๋ยวเรา ก็มาคอยดูว่าจะเจอหรือไม่เจอตอนนี้เราก็เริ่มออกเดินทางมา ตอนนี้ก็ ขับหายายท่านมาเรื่อยๆ รู้สึกว่าบ้านหลังนี้จะคุ้นๆนะให้จอดก่อน น่าจะ นี่นะ น่าจะหลังนี้คุณยายกันนอนอยู่เนี่ย จอดเดี๋ยวลงไปหากันหน่อย อ้าวยาย นอนสบายเลย จำได้ไหมเนี่ย ลุกหน่อยยายลุกขึ้นมาหน่อย เจริญพรยาย
แต่นั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธิไม่ได้นะหัวเข่า
อ๋อนั่งลำบากนะ
นั่ง ลำบากงอลำบาก
เดี๋ยวอาตมานั่งนิดหน่อยนะ
จ้ะ
ยายจำอาตมาได้ไหม จำได้นะ เมื่อสัก2-3 ปีที่แล้วเคยมา
เว้นปีหนึ่ง
สองปีนะยาย
ฮะ
2 ปี
ของน้องปีแต่ว่าเว้นปีหนึ่งเว้นปีที่แล้วเว้นปี65น่ะ ท่านมา64นี่ ว่างั้น
แล้วอาตมานึกว่ามา63 64นะ
64 เว้นปีหนึ่ง
อ๋อ แล้วยายสบายดีไหมเนี่ย
ไม่ก็ต้องกินยาอยู่เรื่อยเลยยา กรดมันไหล
กรดไหลย้อน
ลมมันตีอยู่ในกระเพาะเนี่ย
อ๋อมีโรคอะไรบ้างล่ะยาย
ดันไขมัน
ไขมันด้วย
ไขมันและโรครุมาตอยด์3อย่างนี้มันโรคกรดไหลย้อนโรคกระเพาะเนี่ย แล้วก็ คุม เบาหวาน
แล้ว ยายก็อยู่คนเดียวเนี่ยนะ
อยู่คนเดียวค่ะ
ไม่ยายจำได้ว่ายายไม่มีครอบครัว
ไม่มีไม่ได้แต่งงานไม่มีครอบครัว
แล้ว ยัง ทำอาหารเองอยู่ไหม
ก็ พยายาม <laughs> ตั้งพยายามตัวเองว่า กำลังทรัพย์พอมีกำลังกายพอไหวก็ทำบุญ ใส่บาตร
ใส่บาตรทุกวันไหม
ทุกวัน
ใส่บาตรทุกวันนะอ๋อดีจัง
ไม่สบายจริงๆไม่ใส่ตอนนี้กำลังใส่
ใส่ทุกบาตรทุกวันนะ
ทุกวัน
แล้ว ทำอาหารกินเองไหมหรือว่าซื้อ
อาหารกินเอง
อ๋อยายเนี่ยนะ
ซื้อกับ รถแม่ค้ามาซื้อเครื่องมาแล้วก็มาปรุงเอง
แล้วใส่บาตรทุกวันเลยตื่นมาใส่บาตรนะ
ใส่บาตรทุกวัน
ดีจังโมทนาเลยยายทำบุญ แล้วไป เมื่อก่อนนี้เคยไปอยู่วัดไหม
อยู่ค่ะ
อยู่วัดประจำไหม
เมื่อก่อนนี้ตอนนี้นั่ง
นั่งสบายๆนะ
ได้อะอยู่ประจำ
อยู่ประจำ
ยันออกพรรษา แต่มาระยะหลังนั่ง
ไม่ไหว
เที่ยวขัดสมาธิไม่ได้
ยายก็ วันนี้ก็เลยมาเยี่ยมยายนะ นะก็เลยมีสิ่งของมา ให้ยายด้วยนะ ข้าวสารนะ ข้าวสาร มา น้ำมา น้ำดื่ม น้ำดื่มนะ น้ำดื่มนะยายนะ น้ำดื่ม มา อันนี้เป็นไข่ไก่นะยายนะ ไข่ไก่ ไข่ไก่ อันนี้เป็นไข่เค็ม ไข่เค็ม น้ำมันพืช นะ น้ำมันพืชนะยายนะ น้ำมันพืช น้ำปลากับซอส น้ำปลากับซอส อันนี้เป็นมาม่านะ ทั้งมาม่าอย่างถ้วยมาม่าอย่างซอง อันนี้เป็น ปลากระป๋อง นะยายนะ ปลากระป๋อง ปลากระป๋อง เอานะยกไป อันนี้ก็เป็น กุ้งเชียนกับ หมูหย่องนะยายนะยายได้เอาไว้ทานได้ชอบกินข้าวต้มเมื่อไรยาย กินข้าวต้มได้เอาไว้ทานนะ เอามา อันนี้ น้ำพริก กับ ปลาเค็มปลาเล็กๆกระทอดนะยายนะ ยายเอาไว้ อันนี้วุ้นเส้นนะยายนะ วุ้นเส้น อ่ะนม ยายทานนมไหมเนี่ย กินนมได้ไหมกินได้นะโอเค
อย่าง
ได้กินนม
ทานไอ้นมดีน่า
นมดีน่ามีมา
ดีน่าเป็นประจำเพราะ
นี่นะ
มันจืดไม่ค่อยหวานไง
ดีน่าเนี่ยนะ
เพราะ ไม่คุมเบาหวานไม่ให้กินหวานมาก
อ๋อคุมเบาหวานนะอันนี้เป็นขนมนะยายนะ
นะ
ถ้าไม่ทานก็ใส่บาตรไปด้วย <laughs> นะ ขนม
ยาสีฟัน
อันนี้เป็นของใช้ สบู่ยาสีฟันแปรงสีฟัน แล้วก็ ยาสระผม ก็เลยนึกถึงยายก็เลยมาเยี่ยม <laughs> เลยเอาสิ่งของมาช่วยด้วย นะยายนะ ดีใจไหมยาย
ขอบคุณมาก
<laughs> ดีใจไหมยาย
จ้ะ
<laughs> คิดไหมว่าจะอาตมาจะกลับมาอีก
ไม่คิด
ไม่คิดนะ ก็อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยนะ
ก็คิดถึงอยู่ว่าท่านเคยมา มีจิตเมตตา มาปีนั้นน่ะก็คิดถึงอยู่ว่า ก็คิดถึงอยู่ ขอขอบคุณมาก
จ้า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 
มีจิตเมตตา
นั้นเดี๋ยวอาตมาไปก่อนนะ
จ้ะ
จ้าจ้า